ว่าหันคันรายการครับหมอลำหยังกับหมอลำผู้ชายว่าหัน
ธนเดช ณเดชแก้วเสด็จ
ธนเดชแก้วเสด็จ หุ่นนี่เล่าใจหลายว่าหัน <laughs> อ่ะขอบบุญขอบคุณเด้อ ฝ่ายพี่น้องเฮาก็เลย ฝ่ายผมมาฟังรองฟังล่ำอยู่ทั้งบ้านทั้งซองหรือว่าผู้ฟังอยู่ทั้งด้านหน้าเวที เมื่อนี้ช่องไทยบ้านทีวีช่อง83เจดเพชรนะพี่น้องเนาะแล้วก็ช่อง65ช่อง69ยานี่ยาหยังก็หมอแค้นซื้อยา
เกตเพชรสอนนารายเกตทิพย์และเอนโด
เอนโดเอนโด
อันเดียวกันนั่นล่ะคือเป็นภาษาอังกฤษเขาต้องใช้คำว่าเอ็น คันบ้านเท่าเอินเอนโดหันลาแข็งกินแล้ว
สัมพ่อหมอแค้นมันมาดีดูแหละแม่สัมพ่อแอวมันดีอุบารุพโลย้อนนี่แหละที่ <laughs> อ่ะ ก้อนเดินก้อนไก่ว่าสั่นพี่น้อง หมอลองหมอลำมือนี้หมอลำก่อนประยุกต์เข้าขึ้นห้านขึ้นหอขึ้นเวทีมาแล้วขออนุญาตบาดคำโอละนอจากหน่อยเพราะเป็นสังเขปเนาะครับเนาะ แล้วบัดนี้วายนชโนอันวาชนทั้งหลายอหังอันวาขาสุขานามะแปลว่าภูมิสุขา ตันเตนะแปลว่าภูมิแบบแผนสัทธานี่คือความลำเลิศซึ่งเกิดแล้วจากน้ำใสใจจริงของพ่อของแม่ของพี่ของน้องพี่น้องบ้านเฮาว่ากะดี นะนี่แปลว่าความนอบน้อมคือนโมตัสสะตัดแล้วซึ่งกิเลสนมัตติตวาแปลว่าผู้นมัสการแล้วตีลัตตยังซึ่งพระรัตนะไตรแก้วทั้งสามสังคัดจังด้วยความเคารพคือพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าจังได้รวบรวมไว้แล้วว่าบิดามารดาครูบาอาจารย์อุปัชฌายะผู้ควรเคารพและกราบไหว้ฉะนั้นเก้ากับผมขอทำความเคารพสวัสดีเด้อพอเด้อกาเลยว่า10 คนเป็นเจ้าเก่าคนเป็นนายหลายหมู่บ้านเป็นตำบลหลายตำบลเป็นอำเภอหลายอำเภอเป็นจังหวัดหลายจังหวัดเป็นประเทศหลายประเทศเป็นทวีปหลายทวีปเป็นชมพู่ชีพหลายชมพู่ชีพเป็นทั่วทีปมันหลายอันละจังว่าโลกให้โลกโลกกิ่งทำมนลัตธรรมนูญเป็นกฎหมายขยายออกเป็นวรรคหกหลักการตั้งเสรีภาพลุ่งเรื่องเจริญดีบ้านเมืองเสียงสนั่นบรรลัยชาติไอ้หนอชาวไทยพร้อมนาราษฎรจงสถิตถาวรอย่าได้คอยได้ยัง การเมือง บ้าน โอ้ย ละนอ นวลนวล เอ่ย เอาละฮะนี่ใหญ่เอ้ยใหญ่ละขั้นเบาพื้นล่ำนี่เป็นเหมิดจูดอกนี่ละนักสปอร์ตคนหนึ่งเมืองไทยสิมักล่ำแบบใดทำน้องหรือวาดมักแล้วใดและให้ฟาดมาโหลดทางคุณว่าคดีมีมูลลำยาวลำลองเตยสีภูมิเตยลองแก้วคำลำคงวันนี้โคลาไพ่ถุงหรือยิวตองตอนใช้ยาภูมิลำบอนขอนแก่นลำไว้วัดเงินพนมไพหรือกาเตียนก่อนทั้งผู้เขียวลำบอนผัดเผาโยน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 ผู้ใต้สงลำตนแบบปลาเบินหาดสอกกระสอนดูบาทสมัยใหม่เขาลำเสียให้ผมเบียดนำว่าจนเมื่อจริง นอกจากนั้นที่ผัดว่าสอนหมู่ลำฝูงจากเสียงต่ำเสียงสูงพวกหมอลำเรื่องจากว่าแม่นจีเรื่องเขาเอามาสอนเบาพื้นควันนี่บ่อืดบ่อยากเกิดแต่บ่เกิดอยากบักว่าหาไปเจ้าสิมักแนวใดคนฟังแน่สั่งมักลำยืนบ่หือนั่งหือมักลำนอนเด้อพ่อใหญ่หัวผู้เฒ่าตกมาไปลำลมผัดเผาแค้นเอ้ยพี่เบียเอ้ยเบียเบียเอ้ยเบียแค้นสาวสาวจำบ่สาวสาวสาวจำลำเดินเพิ่นยังอย่าเสียดายข้าจ้างตอนสาวสิจมหาอย่าเสียดายและข้าจ้างตอนสาวสิจมหาฮ่า เอลดีสมซาสมลือลีเนาะ มันได้ยาดีเป็นจังซี่ละ อ่ะค่อยเป็นค่อยไปสะก่อนว่าสั่นว่า ฉะนั้นแล้วมาเมื่อนี้ ดีใจหลายได้มาลองมาล่ำสู่พี่สู่น้องเฮาผู้อยู่ทั้งบ้านได้เบิ่งกันจงจิตค่อยกับเจ้าคือกันล่ะโดนๆจังค่อยพ้อกันเท่อนึง ฉะนั้นแล้วมาเมื่อนี้สำคัญคือข่อยกับเจ้าเด้อเว้ากันเนี่ยมันถือกันเพิ่นว่าฮู้ขั้นค่อยสิเกียงขั้นเว้ากันบ่ถือกันละฮู้ขั้นมันสิเข้าขี้เมียงเสียงเหี่ยวมันสิดัง มันสิบ่ดัง48วันต่อไปมันสิบ่สุดฉะนั้นแล้วมาเมื่อนี้การทั้งร้องทั้งล่ำไม่ใหญ่ยุคนี้สมัยนี้เพื่อเดินว่าสมัยใหม่สมัยใดสมัยอวดสมัยอ่างสร้างก็ต้องอวดง่าปาก็ต้องอวดยังบ่ล่ำมูล่ำเรื่องอวดภาษากว่างามไหลหอดสร้างเอบังไฟเพิ่นยังอ่างกระดาษเป็นนักปราชญ์ก็ต้องอ่างตำล่าเจ้าหัวคู่หัวซ่าเพิ่นยังอ่างพัดยศวัดก็ต้องอ่างโบสถ์อ่างวิหารเป็นหมอลำคือข่อยกับเจ้านี่ก็ต้องมีอาจารย์คู่ฝึกสอนบอกเป็นของธรรมดาบ่แม่นสิเต้นโตนโยนต่ำบ่โลดว่าซั่นว่าฉะนั้นแล้วคนเฮาอึดมาน้ำกันกับอยากพี่น้อง ถูกมาน้ำกันกับยากขั้นบ่อึดกับบ่ยากขั้นบ่ทุกข์กับบ่ยากว่าต่อไปคนเฮาแต่ว่ายากนี่มีหลายยากได้นั่งเพิ่นว่ายากทั้งโลกเป็นจังหนึ่งยากทั้งธรรมเป็นจังหนึ่งยากทั้งโลกเป็นจังใดพะนะยากทั้งโลกเพิ่นว่าพาแม่ใหญ่ถึงจอมโพ้นถึกลำสนนี่ก็ยากฝนตกลิ้นปวดท้องฉี่นี่ก็ยากดากของโตแท้แท้สั่งมายุ่มไว้บ่ ฟัง ยากทั้งธรรมนี่ยากจังใดเพิ่นว่ายากทั้งธรรมเพิ่นว่ายากยงยังควายไหลตูมมาสิได้ดึงจอง แม่ใหญ่เอ๋ยตัวหนึ่งของงาข้องตัวสองของงาขำตัวสามของงาวีตัวสี่ของงาวาตัวห้าของงาบกตัวหกของงาแต่ไผสิมาซอยแก้วโอ้ยควายอายจังสิไป แต่ว่าที่จริงบ่อยากน้ำง่วนน้ำข้วยดอกละอยากน้ำหยังเพิ่นว่าอยากน้ำอินทรีย์สังวรทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจตาอยากเบิ่งแนวมันงามคือจังสาวหมอลำนี่แหละหูอยากฟังแนวมันมวนปากจะกินแนวมันแสบมันเลยอยากคนเฮาแต่ว่าอันนี้ก็บ่ยากคักดอกบัดยากลงมายากบันไดเพิ่นว่าเป็นหมอลำเสียงบ่ดีก็ยากได้จงจิตเป็นแล้วบ่มีผู้มาจ้างให้ยากหลายแต่ว่าอันนี้หมอลำสมบัติก็บ่ยากบันไดดอกบัดหมอลำสมบัติสิยากยากบันไดล่ะยากบันหมอสมบัตินี่ตกสาง งูทำทานไปตกใส่ สิไปใส่ ข่อยก็ไปน้อมบ่ได้ ขันกลัวยาน ตั้งแต่ตายหันไม้ ไม้ ไม้ไม้ โอ้ยโอ้ย ละนาม อ่ะฉะนั้นคอยเป็นคอยไปสะก่อนเนาะล่ะเนาะอย่าเฝ้าอย่าฟังถือว่าตั้งแต่เวืองตะเว้นเพราะฉะนั้นแล้วมาเมื่อนี้การทั้งลองทั้งลำจงจิตเอ้ยอย่าเฝ้าหอนหัวคำลำไว้ยันบ่ไปพ่อข้าวหาวตะเว้นเคยพอละกันเห็นมาแล้วผลายงานจังว่ายันละแต่คนบ่ซาจักสิฟังไปหยังยันละแต่คนละบ่ฟังลูกหนีสันติหมอลำดีบ่หอนีป่าละงานดีนี่ห่างกันนานนาแนวนั้นน่ะละหมอลำห่างห่างได้เอาเงินจ้างไว้ปันนั่นก็บ่ฟังยืนก็เป็นตาสังหัวแล้วก็เป็นตาขาเว้าออกมานี่ก็บ่คือหมู่พระจะทนอยู่ได้ละแนวให้อยู่ดนแนวคนที่จนจนสีว่าแม่นเฮหยังแนวคนที่พี่ตีหลอกคนเป็นบากะนี่ฮานี่ก็เฮมีหลายอย่างเฮนั่นน้ำนานั่นแล้วหมอลำห่างเอาไว้เฮาฟังไตเฮให้แล้วกับปะเตาหัวขวัญเฮเด้อใหญ่จังผมสมบัติมาสะอ่อนเสียงตึงเฮแนวหนึ่งเฮหักเฮหอมบ่เฮเฮซ้อมปอมเฮแล้วอยากกมาฟังดนบ่ได้ผิดใจอบ่จังป่านั้นนากองบุญให้ห่างนี้จบคืดน้ำอันหมอลำดีนั้นขันยันโอลงโอ ลงโอลงสารนอลงสารกันใจน้ำเลื่อยบ่ลำละที่ให้เลือไตแตงโอโอฮานั่นโอฮานี่บ่คุมให้แต่ฟังบ่ใส่มีอีหยังส่วนละสิมาเป็นเรื่องจนได้เอาเงินจ้างนั้นลงฟังผู้อื่นเขาบอมพร้อมบัดประเคียดนางอลังงังแล้วบ่มีบทฟังอคอนสมลงหันละมาเสียงามสัมมอลำคุยใหญ่ไปนั่นหาหมอใดได้ละมาเบาใส่กันลำใส่หมอหน่อยหน่อยบ่ละได้ปล่อยเหมือดแทงไปหาหมอดีดีบ่ว่าเลยคำเบาหมอลำดีก็บ่มีใส่แล้วละมีแต่กูเข้าสมบัติฟ้ากองนานวลนางน้องเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยละคลำนั่นน้ำนานั่นแล้วในกระสูงอยู่ฟ้านักนาสำลำถ้าแค้นลำว่าลำเหลงน้ำแค้นแค้นเด้อใหญ่ในกระไปพอแขนวาดวงทรงเสริงไปคือคำเขาเอินบักสมบัติลดดวนนางกระมวลแก่นาพระพันกระเซ็นนางกระมวลเกินนาพระปานมาแก่สนามนะอาจารย์ดนตรีเฮาน้ำขึ้นไอ้บ้านะ